สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ จุดนี้คือทางรถไฟ รางคู่ บ้านไผ่นครพนม ระหว่างจาก อำเภอโพนทองไปอำเภอเมยวดีนะครับ นอกจากอำเภอโพนทองไปบ้านน้องเดินบ้าน นี่นะครับเนาะ เพิ่นได้สร้างสะพานขวมทางรถแล้วนะครับจะเก็บภาพมาฝากพี่น้องนะครับได้ผม นะครับก็สิไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่เพิ่นกันเพิ่นจังสิว่าจังไดเขาสิอนุญาตบ่นะครับเนาะ คันเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายทำใดก็จังสิเฮ็ด เพิ่นบ่อนุญาตก็สิขอ ยุตินะครับเนาะ จังใดก็สิไปขออนุญาตเพิ่นซะเกินหาเพิ่นว่ามันบ่ปลอดภัยก็สิ บ่เฮ็ดนะครับนะเอา จุดนี้ ก็อยู่ที่จุดอำเภอโพนทองนะครับ จากอำเภอโพนทองไปอำเภอเมยวดี นะครับเนาะ ระหว่างอำเภอโพนทองก็ไปบ้านน้องเดินบ้านนี่นะครับ นะครับ นะครับเนาะ อืมเพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับเด้อเดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตเพิ่นก่อนนะครับเด้อ ขออนุญาตเจ้าที่เพิ่นเพิ่นว่าสิว่าจังไดนะครับเนาะ อ่าอ่าอ่า ท่านครับขออนุญาตถ่ายทำได้บ่ครับ
โอ้ยเพิ่นสิให้ว่าล่ะค่ะ
ยินยินรอรอนี่ละ บ่ไปไกลดอกยินรอข้างข้างข้างนอกๆอยู่เนาะ
อันยืนท่าอยู่หันได้อยู่ค่ะแต่ว่าย่างไปหน้างานบ่ได้
ครับผมผมไปเนี่ยผมไปเนี่ยครับเนาะ นะครับ ครับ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 ผม
แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นดีเดี๋ยวพุ่นไปยืนนอน
โอ้ครับได้ครับได้ได้ได้ โอเคนะครับเนาะเพิ่นว่าเข้าไปในหน้างานบ่ได้นะครับเนาะอันตราย เพิ่นว่าขออยู่แถวๆนี้นะครับเนาะ อาจุดนี้คือ เป็นจุดอยู่ระหว่างบ้าน อยู่โพนทองนะครับโพนทอง บ้านน้องเดินนะครับเนาะ ออกจากโพนทองมากก็บ่ไกลครับประมาณมากิโลกว่าๆนะครับเนาะ อ่ะ โอ้เดี๋ยวจะขึ้นไปจุดที่มันสวยงามกว่านี้ก่อนครับผม โอเคนะครับเนาะเอา ขึ้นมาโน่นนี่ครับผมขึ้นมาโน่นนี่โอเคครับ โน่นนี่มุมสูงกว่านะครับเนาะ อ่า เห็นป่ะครับ เป็นสะพานเพิ่นขึ้นสะพานแล้วนะครับขึ้นล่างแล้วโอ้ยสวยงามครับผม อันนี้ความความคืบหน้าของการก่อสร้างสะพาน ข้ามทางรถไฟ รางคู่ความเร็วสูงจากบ้านไผ่ขอนแก่นไปนครพนมระยะที่หนึ่ง บ้านไผ่อำเภอหนองพอกนะครับเนาะ จุดระหว่างอยู่ที่อำเภอโพนทองไปอำเภอเมยวดีระหว่างบ้านโพนทองกับไปบ้านน้องเดินนะครับเนาะ เพิ่นได้ขึ้นโครงสะพานยังเรียบร้อยแล้วนะครับเด้อนี่เด้อ ได้ขึ้นโครงสะพานยังเรียบร้อยแล้วโอ้โหสวยงามหลายครับผม สวยงามหลายพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นก็ลงอยู่นะครับเจ้าหน้าที่เพิ่นก็โบกรถนะครับไว้ไปทั้งเพิ่นเพิ่นกันไว้นะครับกำลังก่อสร้างอันตรายนะครับเพิ่นก็โบกรถไว้บ่ให้รถเข้าไปนะครับเราต้อง เบี่ยงออกไปหนีนะครับเนาะ เบี่ยงออกไปตามทางรถไฟไปสอดบนของบ้านโนนสวรรค์นะครับนี่ อ่ เก็บภาพมาฝากพี่น้องเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยสวยงามหลายครับพี่น้องสวยงามหลาย นะครับเพิ่นขึ้นโค้งรถไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ทางนี้ก็ไปพุ่นนะครับที่อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ไปที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ นะ สูงนะครับสูงมากนะครับสูงมากนะครับเด้อสูงมาก ทางนี้ก็พุ่นแล้วครับ ไปที่อำเภอเมยวดีนะครับเนาะ ไปที่อำเภอเมยวดีนะครับเนาะ เอออ่ะ อันนี้เป็นสภาพของ คุณกับคนเขาไปพุ่นทางไปอำเภอหนองพอกนะครับเด้อทางคุณกระไดไปอำเภอหนองพอกนะครับ เอามาเบิ่งทางนี้บัด เบิ่งหมอนรถไฟละบัดนี้หมอนรถไฟบัดนี้นะครับเนาะ เพิ่นลงล่างสำเร็จแล้วนะครับไป พี่น้องครับผม อันนี้คือทางรถไฟ <coughs> โอ้เป็นกองดินของวัสดุหลายนะครับเด้อดินทราย เออพี่นะครับ <coughs> เพิ่นลงหมอนลงยังเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขันสะพานแล้วแล้วก็ทางรถไฟ ก็สิลอดนะครับเนาะ นี่นะครับเออโอเค เห็นไหมครับโอ้เพิ่นได้ลงแล้วครับผม แน่เส้นนี้นะครับที่ไปทางพ้นละ ทางออกจากนี่เป็นตะวันตกนะครับเนาะเพิ่นได้ลงล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับโอ้สวยงามเลยครับล่างคู่เลยเด้อ เห็นไหมครับ ล่างคู่ลงเรียบร้อยแล้วครับผม เส้นนี้จะไปทางพ้นแล้วครับ สถานีสถานีพนทองมันเนาะเนาะ ไปสถานีพนทองนะครับเด้อทางพ้น นะครับ โอ้บรรยากาศสวยงามมากครับเลย สวยหลายงามหลายพี่น้องเอ้ย สวยงามมากๆเลย นะครับทางนี้ไปพุ่นครับทางอำเภอบนไปสถานีอำเภอพนทองเนาะทางพุ่นเนาะ นะครับอ่า โอเคนะครับพี่น้องเอา นี่คือทางรถไฟรางคู่ บ้านไผ่ขอนแก่นไปนครพนมระยะที่หนึ่ง บ้านไผ่ไปอำเภอหนองพอกนะครับเนาะ อันนี้อยู่จุดที่อำเภอวันทอง ทางผ่านไปทางอำเภอเมยวดี นะครับ คืบหน้าไปหลายนะครับได้พี่น้องได้ผลเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องงามหลายนะครับเนาะ อย่างงามอย่างโก้เลยพี่น้องเอ้ย อือ สวยงามสวยงามพี่น้องเอ้ย อย่างโก้อย่างงามโอ้ยดีใจหลายพี่น้องเอ้ย นะเก็บความคืบหน้ามาฝากเฮาทุกๆคนนะครับเด้อ ทุกๆคนดีใจนำนะครับประเทศไทยเฮา บ้านเฮาก็จะได้ใส่รถไฟกันแล้วบ้านนี้ภาคอีสานเฮานะครับเนาะ อ่าภาคอีสานเฮานะครับ โอ้ยสวยงามหลายนะครับเนาะ อันนี้เป็นระยะที่หนึ่งนะครับจากอำเภอ บ้านไผ่ขอนแก่นไปอำเภอน้องไปอำเภอหนองพอกนะครับระยะที่หนึ่งนะครับเนาะ นะผมก็มีโอกาสได้กายไปกายมากกายแวะเก็บภาพมาฝากพี่น้องนะครับผม เอาคุณครับ เห็นบ่ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยสวยงามสวยงามครับสวยงามหลาย สวยงามหลายครับสวยงามหลาย อ่าอ่าอ่า อืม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  เห็นนะครับเนาะ เพิ่นกำลังก่อสร้างเพิ่นกั้นรถนะครับกั้นรถบ่ให้ไปในบริเวณหน้างานนะครับเนาะ เพิ่นเบี่ยงรถโบกรถให้ออกมาเส้นนี้นะครับเด้อ ผมก็ได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วละ ได้ขออนุญาตเพิ่นเพื่อจะถ่ายทำไปฝากพี่น้องนะครับ ความคืบหน้าใดถ้าไม่ได้จะติดตามรับชมรับฟังนะครับเด้อ ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับเด้อ ที่เขามารับชมรับฟัง นะครับ ที่เขามารับชมรับฟัง ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีคือเก่าแล้วครับผมอ่าด้วยความปรารถนาดี นะครับโอ้ยดีใจน้ำนะครับพี่น้องอีกบ่นานบ่โดนก็คงจะได้ใช้กันแล้วละครับทางรถไฟรางคู่ นะ รถไฟรางคู่ เอ่อบ้านไผ่นครพนมระยะที่หนึ่ง นะครับนะ คืบหน้าไปหลายครับเพิ่นเฮ็ดสะพานขึ้นแล้วนะครับเด้อ สะพานเฮ็ดขึ้นแล้วครับผม ว่าครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งเลยครับครึ่งหนึ่งเลยครับผม อืมเอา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  ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อขอมารับชมรับฟังนำกัน นะครับเนาะเอาไปจุดนี้อีกทีนึงนะครับไปเก็บจุดงามๆอีกทีนึง นะครับเนาะอ่ามุมนี้มุมสูง เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เบี่ยงรถออกอยู่แล้วครับเด้อ เพิ่นเบี่ยงรถออกอยู่ครับ นะครับเนาะ โอ้แหละครับอย่างงามเลยอย่างงามเลยครับอย่างงามอย่างสวยเลยครับ ความคืบหน้ารถไฟรางคู่เฮานะครับเนาะ เอา ทางคุณกับพูดนะครับไปอำเภอหนองพอกนะครับทางคุณเนาะ ไปอำเภอหนองพอกนะครับเด้อทางคุณ นี่ครับจุดนี้แหละครับ จุดไปบ้านน้องเดินอำเภอโพนทองไปน้องเดินโอ้ยงามครับผม สูงนะครับสูงสูงสูงหลายครับผมพี่น้อง สูงมากๆเลยครับผม เอาครับผมขอบคุณหลายครับผมพี่น้องติดตามรับชมรับฟังอยู่ดีไม่แห้ง นะครับ สุขกายสบายใจทุกคนนะครับเด้อกดติดตามรับชมรับฟังนะครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับทุกคนครับ